กราบสวัสดีครับผมกับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องกับสวัสดีกับพี่น้องกับทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สูตร สูตรลาวพัฒนาพี่น้องครับสูตรลาวพัฒนาเด้อพี่น้องครับ กับเลข กับประจำวัน กับวันพุธเด้อพี่น้องครับกับวันพุธกับเลข กับ สี่ตัวกับแนวทางกับ แนวทาง ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องครับแนวทางลาวพัฒนาครับ มื้อนี้ออกยังกับเลขสี่ตัวกับเลขสี่ตัวมื้อนี้ครับ หก สี่ครับสี่ศูนย์ครับ มื้อนี้หกสี่สี่ศูนย์ครับลาวพัฒนาครับเลขสี่ตัว จะเขามาติดตามรับชมกันครับสูตรคำนวณเด้อพี่น้องครับ ประจำวันพุธครับ วันพุธที่สิบเจ็ดครับเดือนสิบสองครับสองห้าหกแปดเอา เขามารับชมกันเลขสี่ตัวครับอ่ะ มันเป็นสูตรเด้อพี่น้องครับจังว่าอันพี่น้องอัน อยากได้ขออาจารย์ไปตึงกับพยายามเข้าไปในกลุ่มในไลน์เอาเด้อเพราะว่าอันมื้อนี้ก็ แตกอีกแล้วครับหกสี่ หกสี่งวดก่อนสี่หกงวดนี้หกสี่ครับ สองงวดติดเลยพี่น้องจะว่าเขาไปเอาครับ เอา กับ กับแนวทางกับแนวทางกับลาวพัฒนาพี่น้องครับเลขสี่ตัวครับขอบคุณในไลน์ที่เขามารับชมกันครับ เลขสี่ตัวเด้อครับสูตรที่หนึ่งกับ เลขสี่ตัวหก สี่สี่ศูนย์ครับ สูตรที่สองครับเลขสามตัวสี่สี่ศูนย์ครับ สูตรที่สามครับเลขสองตัวสี่ศูนย์ครับ สูตรที่ สี่ครับ สองตัวรางหกสี่เด้อ เขามารับชมกันครับ พี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมพยายามมันกดติดตามไปครับจะได้เห็นคลิปต่อไปเด้อพี่น้องพยายามกดติดตามไปจะได้เห็นคลิปต่อไปง่ายๆแต่ว่าพยายามเขามาดูรับชมแล้วก็กดติดตามไปครับขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมกันครับ ก่อนสิไปรับชมมาเมืองคำเตือนจากทางช่องกันเด้อพี่น้องครับมารับชมคำเตือนครับ คำเตือนครับสูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังจากสถิติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับรับชมเพื่อเป็นแนวทางครับจากช่องครับเลขเด่นสูตรหวยพารวยกับอาจารย์เปเตเงิดเด้อครับเบอร์ไลน์กับศูนย์ หก สอง แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า แปด สามอ่ะครับอย่าลืมตรงนี้รับชมเพื่อเป็นแนวทางครับรับชมเพื่อเป็นแนวทางจะว่าขอบคุณครับเอาเข้ามาติดตามรับชมกันครับ กับสำหรับอัน มื้อนี้ครับงวดนี้ครับประจำวันวันพุธครับที่สิบเจ็ดเดือนสิบสอง สองห้าหกแปดเด้อครับสูตรคำนวณลาวพัฒนาพี่น้องกับลาวพัฒนาครับมื้อนี้ออกแล้วเลขสี่โตครับหกสี่สี่ศูนย์ครับเลขสามโตสี่สี่ศูนย์ครับเลขสองตัวบนสี่ศูนย์ครับสองตัวล่างหกสี่อ่ะ ก็มารับชมกันครับ ครับมาดูสูตรแรกครับสูตรแรกเด้อครับสูตรแรกครับอ่ะกับเลขสี่ตัวครับหกบวกสี่ได้เท่ากับ ครับหกบวกสี่ได้เท่ากับ สิบ สี่บวกสี่ได้เท่ากับแปด สี่บวกศูนย์ได้เท่ากับสี่ ครับศูนย์บวกแปดได้เท่ากับแปด แปดบวกสี่ได้เท่ากับสิบสอง แปดบวกสองได้เท่ากับ สิบศูนย์หนึ่งสองครับ ตัวแรกมาแล้วพี่น้องครับตัวแรก เลขสองเด้อครับเลขสองอ่ะก็มารับชมกันครับ ต่อไป ตัวที่ สองครับตัวที่สองครับสูตรที่สองครับเลขสามตัวสี่สี่ศูนย์ครับสี่บวกสี่ได้เท่ากับแปด สี่บวกศูนย์ได้เท่ากับสี่ แปดบวกสี่ได้เท่ากับสิบสอง สาม สี่อ่ะพี่น้องครับ ตัวที่สองครับได้เลขสี่ จะว่าสองสี่สี่สองพี่น้องมักบ่สองสี่สี่สองครับพี่น้องบ่ชอบก็ตูดูตัวต่อไปครับสี่ กับสองตัวบนสี่ศูนย์ครับสี่บวกสี่ได้เท่ากับ สี่บวกศูนย์ได้เท่ากับสี่ครับ ห้า หกอ่ะสี่ห้าหกอ่ะ จะว่าเขามารับชมกัน <laughs> ครับ สี่ห้าหกเด้อครับสี่ห้าหกกัน กับเด่นกับคือคือตัวสุดท้ายเลขหกครับจะว่าสองสี่หกงวดนี่ครับพี่น้องชอบบ่สองสี่หกครับ พี่น้องบ่ชอบก็ดูตัวต่อไปเด้อครับตัวต่อไปนี้ครับจะว่าหกบวกสี่ได้เท่ากับสิบครับสิบสิบก็เป็นศูนย์ครับศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งอ่ะครับ จะว่างวดนี้ เลขสี่ตัวสองสี่หกหนึ่งเด้อครับสองสี่หกหนึ่งพี่น้องจะว่าอัน เอาไปจับคู่มึงครับสองสี่หกหนึ่งอ่ะสอง สี่หกหนึ่งครับงวดนี้ครับเด่น เด่นสี่กับรอง กับรองหกเด้อพี่น้องครับเด่นสี่รองหกในสองตัวนี้ครับเด่นสี่รองหก จะว่าอันสี่สอง สี่หก หก สอง หกสอง อันเขียนผิดไปตัวหนึ่งพี่น้องครับมันต้องอัน สงสัยมันจะออกสี่หกสองแหละพี่น้อง วันนี้สองสี่หกหนึ่ง อ่ะกับเลขสี่ตัวสองสี่หกหนึ่งเด้ออันนี้ ลบออกไป <coughs> วันนี้จะว่าอ่ะ สี่ สี่สองสี่หกแล้วก็สี่หนึ่งกับสี่หนึ่งแล้วก็หกหนึ่งกับแล้วก็สองหนึ่งเด้อนี่คือเด่นครับเด่นประจำวันพุธครับ กับสามตัวบนจะว่า หนึ่ง สี่สอง หนึ่งสี่หก หนึ่ง <coughs> หนึ่งยังพี่น้องครับหนึ่ง สี่หก หนึ่ง หกสองแล้วก็กับหนึ่งหกสองแล้วก็ ยังกับ สี่หกหนึ่งก็ได้แล้วหนึ่งสี่สองก็ได้แล้วกับ สอง หนึ่งสี่สอง หนึ่งหก สองหนึ่งหกก็ได้แล้วครับสอง สี่หก สองสี่หกเด้ออ่ะอ่ะนี่คือสามตัวบทครับ จะรับชุดกันเด้อครับชุดกันกับประจำวัน วันพุธก็คือสี่ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้ากับสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้ากับหก แปด หกเก้ากับหกแปดหกเก้าอ่ะกับนี่คือประจำวันพุธครับ กับแนวทางครับอันสูตรลาวพัฒนากับประจำวันพุธที่สิบเจ็ดเดือนสิบสอง สองห้าหกแปดเด้อครับอ่ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับมื้อนี้จะว่าเด่นสี่ร่องหกกับเด่นสี่ร่องหกมื้อนี้เลขสี่ตัวสองสี่หกหนึ่งครับสองสี่หกหนึ่งเด้อครับชุดเด่นก็คือสี่สอง สี่หก หกสอง สี่หนึ่ง หกหนึ่ง สองหนึ่งครับสำหรับอันชุดกันก็ได้สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าแล้วก็หกแปด หกเก้าอ่ะกับขอพี่น้องมันมาโชคดีครับ สามตัวบนหนึ่งสี่สองครับหนึ่งสี่หกหนึ่งหกสองแล้วก็สองสี่หกอ่ะ กับขอบคุณในไลฟ์ที่เขามารับชมครับกับพี่น้องเขามาแล้วก็อันที่อันว่าท่านได้กดติดตามก็กดติดตามไว้จะได้เห็นคลิปต่อไปง่ายๆพี่น้องครับอ่ะกดติดตามไว้เด้อครับอ่ะกับสำหรับคลิปนี้ก็อันมีเท่านี้พี่น้องครับอย่าลืมครับกดไลค์กับอย่าลืมครับชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ